สวัสดีค่ะมาพบกับมิกะทาโร่นะคะ การดูดวงนี้ไม่ได้เจาะจงตัวบุคคลนะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็ขอให้รับแต่สิ่งดีๆไปนะคะ วันนี้เราจะมาดูดวงความรักของคนโสดนะ คนโสดชาวธาตุไฟนะคะ ชาวธาตุไฟคือชาวราศีเมษสิงห์ธนูนะคะ ประจำเดือนกรกฎาคม2567ค่ะ เรามาดูกันว่าจะได้พบได้เจอคนที่ถูกใจไหมเอ่ยเนาะในเดือนนี้นะคะ เริ่มกันที่พลังงานของชาวธาตุไฟก่อนนะไพ่ใบแรกขึ้นมาค่ะ6ถ้วยนะคะ3ดาบ8ไม้ คุณมีโอกาสได้พบได้เจอกับ รักออนไลน์นะคะ หรือว่าเป็นคนที่มาจากทางโซเชียลเนาะ เป็นคนที่อาจจะเลื่อนผ่านแล้วเจอกันถูกอกถูกใจมีการปิ๊ง spark เกิดคุยเกิดทักทายกันขึ้นมาได้ค่ะ7ไม้คนคนนี้เป็นคนที่มีเสน่ห์นะ การพบการเจอกับเขาคนนี้มันอาจจะ เขาเรียกคาดไม่ได้คาดหวังหรอก แต่ว่าเหมือนกับถูกใจก็อยากจะคุยนะ พอคุยแล้วก็เหมือนกับ โอเคในระดับหนึ่งเราก็อยากที่จะคุยต่อ แต่บอกเลยค่ะว่าเขาจะเป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆ เป็นคนที่มีคนคุยมาแล้วนะ หรือมีคนคุยอยู่แล้วค่ะ The Hermit เป็นคนที่มีเสน่ห์ดึงดูดเพศตรงข้ามสูง แต่ว่าค่อนข้างที่จะเป็นคนที่หวงแหนความโสด เป็นคนที่เหมือนกับอาจจะอยู่ในช่วงเวลาที่เลือกอยู่ เลือกคนที่ใช่ เลือกคนที่ต้องการอยู่อะค่ะ เลือกคนที่ตรงสเปคตรงไทยอยู่ ตรงนี้ที่ชาวธาตุไฟจะได้พบได้เจอเขานะThe Fool ค่ะ ชาวธาตุไฟหลายๆคนยังหวงแหนความโสดอยู่นะ ยังเหมือนกับว่ายังไม่พร้อม ยังไม่ว่าง ยังไม่แบบ ถ้าจะมีใครแล้วมันอาจจะแบบยังไม่มีเวลาให้กับเขามากพอค่ะ หรือยังไม่มั่นใจเนอะ กลัวความผิดหวัง กลัวความเสียใจค่ะ เพราะตรงนี้พลังงานของสามดาบขึ้นมานะ ถ้าคนที่คุณจะได้พบได้เจอในช่วงนี้ เดือนนี้จะพัวพันกันแบบว่า กลายเป็นรักสามเศร้าได้ กลายเป็นเหมือนกับได้คุย แต่ว่าเขาอาจจะมีคนคุยอยู่แล้วอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะมีพลังงานนี้ขึ้นมาเนาะ The Hanger Man แล้วก็ต้องกลับมาคิดเยอะคิดมากค่ะ ว่าจะไปต่อไหมกับความสัมพันธ์นี้ Temperance ตามมาด้วย4เหรียญและ10เหรียญ ค่ะ ก็บอกเลยว่าด้วยพลังงานของคนโสดชาวธาตุไฟแล้วนะคะ ตัวคุณเองอะค่ะ เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ ถ้าได้รักใครแล้วอะทุ่มสุดตัวทุ่มสุดใจกับความสัมพันธ์เนาะ แล้วก็เหมือน ในหลายๆคนยังไม่อยากที่จะมีใครในตอนนี้อย่างที่มิกะบอกไปแล้วเนาะว่ามันเป็นทั้งแบบอาจจะไม่ว่างด้วย หรืออาจจะเหมือนจะกลัวความผิดหวัง กลัวว่า จะ เขาเรียกจะเสียใจในภายหลังถ้ายังไม่ได้ เจอคนที่ใช่จริงๆก็ยังไม่อยากจะเปิดใจอะค่ะในตรงนี้ แล้วในหลายๆคนจะได้เจอกับ คนที่เป็นแบบ รักทางไกลหรือว่าคนที่ติดต่อกันในทางโซเชียลเนาะในตรงนี้มีการโอกาสได้เจอกันก็จะ มีปัญหาในเรื่องความมีเสน่ห์ของเขา ในตรงนี้ที่จะมีพลังงานขึ้นมาค่ะ แต่ก็บอกเลยว่า คนที่คุณจะได้เจอถึงเหมือนกับอาจจะยังไม่อยากเปิดใจนะ แต่ว่าพอสุดท้ายแล้วได้คุยไปแล้วก็รู้สึกดี รู้สึกใช่ รู้สึกอยากไปต่อ รู้สึกอยากที่จะคุยต่อค่ะ ในตรงนี้จะมีเรื่องของความหึงหวงเกิดขึ้นมา แล้วก็ ในหลายๆคน คนโสดในหลายๆคนนะคะ ชาวธาตุไฟ เป็นช่วงเวลาที่ตัวคุณเองยังแบบ อาจจะไม่พร้อมที่จะมีใคร แล้วก็ยังอยากที่จะเป็นช่วงเวลาที่เขาเรียกอะไร สร้างเนื้อสร้างตัว make money ค่ะ เป็นช่วงเวลาเก็บเงินเก็บทอง เป็นช่วงเวลาที่ตัวเองอยากที่จะ สร้างความแข็งแกร่งให้กับตัวเองอยู่นะในตรงนี้ ในหลายคนอยู่ได้ด้วยตัวเองค่ะ แล้วก็ยังไม่พร้อมที่จะมีใครเนาะ แต่ก็มีโอกาสอย่างที่มิกาบอกนะ มีโอกาสที่จะ เจอคนถูกใจ จากที่คิดว่าอาจจะคุยเล่นๆขำๆ อาจจะแบบคุยไปแล้วจริงจังค่ะ ยังไงเราก็ถ้าเจอกับเขาคนนี้ยัง อาจจะต้องคุยต้องดูไปก่อนในระยะยาวค่ะ ว่าเขาจิตจริงจังหรือจริงโจ้นะในตรงนี้ เพราะว่ายังไงแล้วพลังงานของเขาค่อนข้างที่จะยังไม่ได้ฟันธงนะ ยังไม่ได้แบบคิดที่จะ คบใครแบบจริงจริงจังๆ หรือยังไม่ได้แบบอยากที่จะคบใครที่จะเป็นแฟนแบบเปิดเผยอะ เหมือนกับคุยไปก่อน ยังเลือกอยู่อะค่ะ ด้วยพลังงานของเขาโอเคค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าเขาจะเป็นคนชาวธาตุใดราศีใดนะคะ คนที่จะเข้ามา คนที่จะได้พบได้เจอนะ 9ถ้วยค่ะ 4ไม้ The High Priestess นะคะ พลังงานของเขาขึ้นมาเป็นชาวธาตุน้ำนะคะ ในตรงนี้เนาะ มุ่งไปในทางเน้นไปที่ราศีกรกฎนะคะ ชาวธาตุน้ำคือชาวมีนกรกฎพิจิกค่ะ เป็นคนมีเสน่ห์นะคะ เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ ถ้าได้รักใครแล้วอ่ะ ค่อนข้างที่จะจริงจังกับความสัมพันธ์มากๆค่ะ คนคนนี้แล้วเป็นคนที่มี sixth sense เป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆนะคะ6ดาบขึ้นมา เป็นคนที่ผิดหวังอกหักเรื่องความรักมานะคะ อาจจะดูเจ้าชู้กุ้มกลิ่มเนาะ แต่ว่าเหมือน เขากำลังเลือกอะ เขากำลังเลือก กำลังหาคนที่ใช่ กำลังหาคนที่ตรงไทป์ตรงสเปคอยู่ค่ะ ค่อนข้างเป็นคนซีเรียสในความรักความสัมพันธ์ แต่ว่าถ้าได้คบแล้วได้ดีลแล้ว ได้เปิดใจแล้วจะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ เขาเรียกปรับตัวได้ดี หรือว่า take care ดูแลคนรักเป็นอย่างดีค่ะ คนคนนี้นะคะ ลักษณะนิสัยเขาเป็นยังไงเอ่ย The Empress เขาเป็นคนค่อนข้างเป็นคนติดบ้าน เป็นคนที่ เขาเรียกอะไร มันเหมือนเป็นคนเพียบพร้อม เป็นคนที่ชาวธาตุไฟเองอาจจะค้นหามานานเลยแหละ กับคนคนนี้อาจจะตรงสเปคตรงไทป์ในหลายๆด้านค่ะ The Sun นะคะ 2ถ้วย อย่างที่มิกาบอกนะ เป็นคนตรงสเปคตรงไทป์ แล้วเขาเป็นคนที่ดูแล take care คนรักเป็นอย่างดี อย่างที่มิกาบอกไปแล้วเช่นกันค่ะ พลังงานของเขาเป็นคนมีน้ำใจนะ เป็นคนอลุ่มอล่วย เป็นคนที่คอยปรับตัวค่ะ 5ไม้ แต่ก็อาจจะมีความซีเรียสบ้าง 9ไม้ แล้วก็อาจจะมีเขาเรียกนิสัยบางข้อ ความหัวดื้อหัวรั้นในบางเรื่องที่เขาอาจจะ เขาเรียกอะไรเป็นข้อเสียของเขาอยู่อะค่ะในตรงนี้นะ Judgment แต่เขามีความจริงใจค่ะ เขาเป็นคนจริงใจ เขาเป็นคนที่อาจจะไม่ค่อยกล้าเปิดตัว ไม่ค่อยกล้าเปิดใจ ไม่ค่อยกล้าเปิดเผยนะในช่วงแรกในตอนแรก ถ้ายังไม่สนิท ถ้ายังไม่ได้แบบว่า คิดจริงจัง หรือว่าเห็นแล้วว่าไม่มันมีความหวาดระแวงเกิดขึ้น เขาจะไม่เปิดใจค่ะ คนคนนี้ แต่ถ้าได้ คุยกันไปแล้ว เรียนรู้กันไปแล้วเนี่ย คนคนนี้เป็นคนที่มีความจริงใจค่ะ โอเคค่ะ เรามาดูนะคะว่าคุณกับเขาจะได้คบกันแบบจริงจังไหมเอ่ย Nine of Wands ค่ะ Page of Wands ก็มีแนวโน้มนะคะ ในตรงนี้เหมือนกับว่า พอคุยกันไปแล้วดีลกันไปแล้วเนาะมันชอบมันใช่ มันปิ๊งมัน spark ค่ะ มีโอกาสที่จะได้พัฒนาความสัมพันธ์กันนะคะ7ดาบเนาะจะได้คบกันแบบยาวๆค่ะ เหมือนช่วงแรกๆอาจจะเหมือน ยังไม่มั่นใจเนาะแต่พอได้คุยกันไปสักพักหนึ่งมันเหมือนกับค่อยๆมีใจ ค่อยๆเปิดใจค่ะ ค่อยๆแบบเขาเรียกอะไรมันเหมือนจากการชอบอาจจะเป็นความรักเกิดขึ้นได้ระหว่างคุณกับเขาเนาะ มีพลังงานของการได้คบกันแบบจริงจังในระยะยาว หรือว่าเป็นการคุยกันในระยะยาวค่ะ เป็นการ เหมือนคุยไปแล้วถูกอกถูกใจเนาะ9เหรียญขึ้นมา6เหรียญมีการ ให้โอกาสกันที่จะเรียนรู้ค่ะ ให้โอกาสกันที่จะ สานความสัมพันธ์ต่อเนาะ10เหรียญก็รู้สึก happy ending กับเขาคนนี้แหละค่ะ เหมือนกับว่าพอสุดท้ายแล้วยังไงแล้ว มีโอกาสได้พัฒนาความสัมพันธ์ มีโอกาสที่จะ ได้ไปต่อในความสัมพันธ์นี้ค่ะ ค่ะยังไงแล้วสำหรับ ชาว ธาตุไฟนะคะ คนโสดเนาะราศีเมษสิงห์ธนูนะคะ ในเดือนนี้คุณมีโอกาสสูงมากๆที่จะได้พบได้เจอคนที่ถูกใจเป็นรักออนไลน์นะคะ เป็นได้เจอกันทางโซเชียล แล้วก็อาจจะเป็นคนที่มีระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้องคนที่อยู่ไกลจากชาวธาตุไฟเนอะอาจจะเป็นคนที่อยู่ต่างประเทศก็ได้นะในตรงนี้พลังงานขึ้นมา แล้วก็ในช่วงแรกๆอะค่ะอาจจะมีคู่แข่งเข้ามานะ แต่สุดท้ายแล้วถ้าได้คุยได้เรียนรู้ได้ศึกษาใจกันจริง ๆ แล้ว มีโอกาสได้พัฒนาความสัมพันธ์กันสูงมากๆค่ะ ยังไงมิกะก็ขอให้คนโสดชาวธาตุไฟนะคะ ได้พบได้เจอคนที่ถูกใจนะ และกลับมาพบกับมิกะทาโร่ได้ใหม่นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ